ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าตื่นเต้นจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบเครื่องบินรบรถยนต์รุ่นใหม่หรืออาวุธล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสุดพิเศษในทุกคลิป วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดในโลก ที่มีชื่อเสียงทั้งด้านความเร็ว ความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ทันสมัยเครื่องบินขับไล่ SU-35 Flanker จากประเทศรัสเซียหรือชื่อเต็มคือสุคอย SU-35 เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อจาก SU-27 ซึ่งเป็นตำนานของเครื่องบินรบยุคสงครามเย็น SU-35 ได้รับการออกแบบโดยบริษัทสุคอยซึ่งอยู่ภายใต้ United Aircraft Corporation ของรัสเซียมันถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงกว่าเครื่องบินขับไล่แบบดั้งเดิม มีความสามารถในการรบทั้งในระยะใกล้และระยะไกล โดยที่ยังสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งการรบทางอากาศและโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของ SU-35 คือเครื่องยนต์คู่แบบ Saturn AL41F1S ที่ให้แรงขับแบบ Thrust Vectoring ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถเลี้ยวและหลบหลีกในอากาศได้อย่างคล่องแคล่วเหนือกว่าคู่แข่งอย่างมาก ระบบ Thrust Vectoring นี้ทำให้ SU-35 สามารถแสดงท่าบินที่ถือว่าสุดขีด เช่น Pugachev Cobra หรือคูลบิตได้อย่างน่าทึ่ง ความเร็วสูงสุดของ SU-35 อยู่ที่ประมาณแมท 2.25 หรือราวๆ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะการบินที่ไกลมากถึง 3,600 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงใหม่ ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับภารกิจระยะไกล โดยเฉพาะในยุทธวิธีที่ต้องเข้าสู่พื้นที่ศัตรูแล้วกลับออกมาอย่างรวดเร็ว ในด้านระบบเรดาร์ SU-35 มาพร้อมเรดาร์แบบ EBIS-E ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศได้ถึง 30 เป้าหมายพร้อมกันในระยะไกลถึง 400 กิโลเมตร และยังสามารถติดตามได้พร้อมกันถึง 8 เป้าหมายการมีระบบเรดาร์ที่ทรงพลังเช่นนี้ทำให้ SU-35 มีความได้เปรียบอย่างมากในสงครามทางอากาศ เมื่อพูดถึงอาวุธ SU-35 มีช่องติดอาวุธทั้งหมด 12 จุดสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศทั้งระยะใกล้และระยะไกล เช่น R77 R73 และ R27 รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นอย่าง KH-29 KH-58 และ KH-31 รวมถึงระเบิดนำวิถีแบบ KAB Series ซึ่งทำให้ SU-35 เป็นเครื่องบินรบที่ครบเครื่องทั้งการรบแบบ dogfight และการโจมตีแบบ Tactical Strike นักบินของ SU-35 ยังได้รับการสนับสนุนจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบินที่ล้ำสมัย มีจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชัน 2 จอพร้อมระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ทำให้การควบคุมในสภาพการรบจริงเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบการบิน Fly by Wire ช่วยให้เครื่องมีเสถียรภาพสูงแม้ในขณะบินแบบเหนือสมรรถนะ Super Maneuverable ในด้านการป้องกันตัว SU-35 มีระบบป้องกันตัวอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธที่ยิงมาจากศัตรู และปล่อย chaff หรือ flare เพื่อต้านทานรวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์คิบินีที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ ทำให้ SU-35 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรุกแต่ยังมีความสามารถในการหลบหลีกการโจมตีได้อย่างยอดเยี่ยม SU-35 ถูกใช้งานหลักโดยกองทัพอากาศรัสเซีย แต่ก็มีการส่งออกให้กับประเทศอื่นด้วย เช่นจีนที่ได้ซื้อไปจำนวนหนึ่งและยังมีรายงานว่าหลายประเทศในตะวันออกกลางและเอเชียแสดงความสนใจ แม้จะเผชิญกับแรงกดดันจากประเทศตะวันตกก็ตาม ในเรื่องของราคาเครื่องบิน SU-35 มีราคาต่อเครื่องโดยประมาณอยู่ที่ 85-100 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการติดตั้งระบบอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าคิดเป็นเงินไทยราคาต่อเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ 3,000-3,500 ล้านบาทถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่เหนือชั้น แม้ว่า SU-35 จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบเต็มรูปแบบเหมือน F-35 หรือ J-20 แต่ด้วยความสามารถด้านการบินความคล่องตัวและอาวุธที่ทรงพลังทำให้ SU-35 ยังเป็นเครื่องบินรบที่น่าเกรงขาม และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่น 4++ ที่ดีที่สุดในโลก อีกหนึ่งข้อได้เปรียบของ SU-35 คือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าคู่แข่งในฝั่งตะวันตก ระบบภายในเครื่องไม่ซับซ้อนเกินไป แต่มีประสิทธิภาพสูงทำให้กองทัพที่มีงบประมาณจำกัดสามารถดูแลรักษาและใช้งาน SU-35 ได้ในระยะยาว เมื่อพิจารณาทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นความเร็วอาวุธความคล่องตัวและระบบเรดาร์ SU-35 จึงเป็นเครื่องบินรบที่ไม่ควรมองข้าม และยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในโลกของยุทธศาสตร์ทางอากาศยุคปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบินรบ หรืออาวุธทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ